ฉันจะเอาแบบเนี้ย จะได้มีแฟนกับเขาสักที
โห ทำเยอะนะแก จะดีเหรอ จะดีเหรอ
ดี
งั้น ฉันเอาด้วย
ต้องงี้สิ อนาคตบอกลาความโสดได้เลย
ยังไม่กลับกันอีกหรือจ๊ะ ไปก่อนนะ
พี่หลุย แต่สวยแล้วอย่ามาง้อด้วย ตามช่างมา
ช่างก็มีแฟนนะ กลับบ้านหมดแล้วเนี่ย
ซ่อมไงวะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนอะ ออฟฟิศเราปะวะ
ฮ่าฮ่า สวัสดีจ้าสาวๆ วันนี้ คุณเปลี่ยนหน้าแล้วหรือยัง
ยัง
ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด The Instant Face Off ศัลยกรรมเปลี่ยนโลก ช่วยให้คุณมีใบหน้าแบบ Copy and Paste จากต้นฉบับ เพียงไม่ถึง 10 นาที คุณก็มีใบหน้าที่ยืนยง สวยแบบพิมพ์นิยม ดังฟ้าประทาน เริ่มวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
คุณก็สวยแบบพวกเราได้
ฉันอยากได้แบบนี้ เฮ้ย นั่นแกนี่หว่า นั่นก็แกนี่หว่า สวยเลยอะ
เรายังสวยไม่พอเฮ้ย ฉันจะทำแบบเนี้ย เราจะได้มีแฟนกับเขาสักที
ยังไม่มีแฟนนี่หรอเนี่ย
อนาคตจะได้บอกลาความโสดสักที
เก๋ เก๋อย่าไป อย่าไป อย่าไปนานนะ
ไปแคนทีน เดี๋ยวมา
เก๋ไปไหนอะเขาคิดถึง
หน้าตาก็ธรรมดาเหมือนพวกเราจะมีดีอะไรอะ
รอแป๊บ เดี๋ยวฉันไปดูเอง
เดินไหม เดินเถอะ
รู้แล้ว
Nature Gift Coffee 21 และ Coffee Plus
เริ่มวันนี้ เพื่ออนาคต เพื่ออนาคต เพื่ออนาคต
แต่สวยแล้วอย่ามาง้อนะเว้ย
อนาคตเขาวัดกันที่หุ่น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 
Nature Gift Coffee 21 และ Coffee Plus กาแฟแห่งโลกอนาคต ซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำและห้างสรรพสินค้า เช่น 7-Eleven Lotus Big C Makro Top The Mall หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada